สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวงจร Single Phase Half Wave Control Rectifier กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็หยิบอุปกรณ์กันเลยค่ะ จะใช้เป็น AC Power นะคะ AC Power นะคะ 1 ตัว เราทำการปรับค่านะคะ แรงดันเหมือนเดิมเลย 220 ความถี่ 50 นะคะ จากนั้นนะคะหยิบตัวต้านทานนะคะ resistor จะใช้เป็นตัว 1K นะคะ แล้วก็คลิกขวา rotate จากนั้นนะคะเราจะไปหยิบตัว SCR เปลี่ยนตรงนี้นะคะเป็น power จากนั้นเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะมี SCR อยู่ ก็นำมาวาง ทำการ rotate เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็หยิบอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะคะ Power Control นะ เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ เข้าไปที่สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ Single Voltage แล้วก็ DC ตรงนี้นะคะ จากนั้นหยิบกาวมาได้เลย ทำการใส่กาวเข้าไปตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มต่อวงจรกันได้เลย แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็หยิบสโคปมานะคะเพื่อวัดค่ากระแสของวงจรนี้นะคะทำการต่อสโคปเข้าไปที่วงจรได้เลย Channel A นะคะนำมาต่อตรงนี้ Channel B นะคะก็ไปพ่วงตรงนี้ของ Channel A นี่นะคะ เพื่อไม่ให้เวลารันวงจรแล้ววงจรแต่ละเส้นจะมองยากเราก็จะทำการเปลี่ยนสีไปเลยนะคะ Apply ทุกครั้งนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเปลี่ยนค่าตัว U1 ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น 50 เฮิรตซ์ตัว V2 ตัวนี้นะคะแล้วก็ทำการเปลี่ยนค่าด้วย เป็น 180 นะคะ ตัวนี้นะคะที่มันขึ้นคีย์ตรงนี้ก็คือ มันจะเป็นคีย์ลัดในการเพิ่ม นะคะ เดี๋ยวเรา นี่นะคะก็คือสามารถกดเพิ่มได้นะคะ หรือว่า ทีนี้เราลองกดคีย์ลัด ถ้ากด A เนี่ยก็จะกดเพิ่มให้อัตโนมัตินะคะ มันจะเป็นคีย์ลัด แต่ถ้าเราต้องการกดลดเนี่ยให้กด Shift A นะคะ ก็คือจะสามารถลดได้เลย หลังจากนั้นคลิกที่ Scope นะคะ เพื่อแสดงค่าผลการทดลอง ลองกด Play ดูนะคะ กด Reverse นะคะ เพื่อให้ค่าดูง่ายขึ้น สเกลเราปรับไปที่ 200 ได้เลยค่ะ เราต้องทำการต่อ ตรงนี้ให้ครบนะคะ ก็ไปต่อกับตรง เครื่องมือตรงนี้ได้เลยหลังจากนั้นลอง กดแสดงการทดลองอีกหนึ่งทีนะคะ นะคะเราลองปรับสเกลที่ Channel B อีกครั้ง Y position A ลองปรับไปที่ 1 ดูนะคะ Y position ของ B ลองปรับไปที่ -1 เพื่อให้ดูง่ายขึ้น จากนั้นเรา stop นะคะเพื่อดู นะคะ ก็จะได้ค่าตามนี้ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ